ก็ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลนี้ภายใต้การนำของผมเองเนี่ยก็ เราจะ วิ่งสู้เพื่ออนาคตนะครับแล้วก็พรรคร่วมทุกๆพรรคที่อยู่ในรัฐบาลเราก็จะช่วยกันวิ่งสู้ต่อไปเพื่อ ปัจจุบันที่ดีกว่านะครับก็จะต้องสู้กับแรงค้านที่ไร้อนาคตครับขอบคุณครับ
อ๋อถ้าตรงนี้ก็คงต้องชวนให้ พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้ลองย้อนดูนะครับการถามกระทู้ของคุณสิริกัญญาแล้วเป็นคนตัดสินนะครับว่ามันเป็นแรงค้านที่ไร้อนาคตหรือรัฐบาลที่ไร้คำตอบกันแน่เศรษฐกิจจะวิกฤตไม่วิกฤตเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีบริหารของรัฐบาล ถ้าทำอย่างละเอียดทำอย่างมีแผนงานทำอย่างตั้งอกตั้งใจเนี่ยวิกฤตก็คงจะคลี่คลายไปได้แต่ถ้าเกิดทำแบบประชานิยมนะครับจน กู้เงินในอนาคตใช้งบประมาณมหาศาลจนเหมือนกับว่ามันเป็นไข่ที่อยู่ใน